ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่ามัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ส่งผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าดาวราหูถูกสร้างจากผีขโมด สิบสอง ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ สิบสอง และมีเลขประจำดาวเท่ากับเลขแปด ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เป็นตัวแทนของเงา คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ในทางที่ดีดาวราหูหมายถึงการที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดี เป็นคนฉลาดแกมโกง หรือมีเล่ห์เหลี่ยมทันคน สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่ชอบการแข่งขัน กล้าได้กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อม แต่ในแง่เสียคือการลุ่มหลงมัวเมากับกรอกเชื่อถือไม่ได้ เป็นคนชอบสร้างภาพหรือหลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกคุณธรรม ดาวราหูหมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว ไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง อาชีพที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาชีพสีเทา รวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นดั่งเงา เช่นเดียวกับราหู ดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูจะย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีของดวงเมืองและดวงโลก ในทางโหราศาสตร์ ดาวราหูจะย้ายมามีกำลังมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาดาวราหูในราศีพฤษภมีตำแหน่งเรียกว่าตำแหน่งนิจ หมายถึงตำแหน่งที่อ่อนแอหมดกำลังไม่ส่งอิทธิพลกับดวงชะตา แต่เมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษจะเรียกว่าดาวราหู เป็นตำแหน่งเทวีโชค หมายถึงความโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านเมตตามหานิยม การส่งผลให้คนเมตตารักใคร่ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นสตรีจะได้โชคลาภมากกว่าผู้เป็นบุรุษ ดาวราหูย้ายทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ดาวราหูหมายถึงบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ และคนในครอบครัวของคนราศีพิจิก ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาก่อนวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ดาวราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภ ภพปัตตนิ คู่ครองหุ้นส่วน โดยดาวราหูเล็งลัคนา ส่งผลให้ชีวิตคนราศีพิจิกมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของชีวิตคู่ กล่าวคืออาจเกิดความวุ่นวายเรื่องของคู่ครองหรือคนในครอบครัว คนโสดมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่แบบเป็นคนต่างชาติต่างภาษาผู้มีอิทธิพลหรืออยู่ในวงการสีเทา ชีวิตของคนราศีพิจิกมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายบ้าน ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถยนต์ใหม่ ซึ่งมักจะร่วมกันกับคู่ของท่าน หรือมีการเริ่มต้นของชีวิตครอบครัวครั้งใหม่ ซึ่งค่อนข้างวุ่นวาย มีภาระหนักขึ้น ชีวิตของคนราศีพิจิกที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะมีความคิดวิตกกังวล ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรัก และคนในครอบครัว ในแง่ของการงาน ถือได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาชีวิตการงานของคนราศีพิจิกมีความโดดเด่น เพราะคนราศีพิจิกได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากหุ้นส่วน คนรัก รวมไปถึงคนในครอบครัว มีโอกาสช่วยกันทำมาหากินหรือสนับสนุนในด้านการงานจนได้รับความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆ เมื่อดาวราหูย้ายราศีตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ดาวราหูย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในภพอริ ปัญหาอุปสรรคการเกิดขึ้นของศัตรู ดาวราหูจรเข้าภพที่หก ให้พละกำลังช่วยให้คนราศีพิจิกมีความแคล้วคลาด มีชัยชนะต่ออุปสรรคศัตรูปัญหา ศัตรูทำอันตรายไม่ได้ ศัตรูแพ้ภัยตัวเองไป แต่ก็ต้องระวังในเรื่องการขัดแย้งกับคนรอบข้าง คนในครอบครัวเพื่อนฝูง รวมไปถึงคนรักคู่ครองของท่าน ในด้านของการเงิน หากคนราศีพิจิกมีภาระหนี้สินในช่วงก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสในการหาลู่ทางใหม่ๆ ในการหาเงิน ในการชำระหนี้สินได้ ใครมีคดีความกันมาก่อนหน้านี้ จะเริ่มเห็นแนวทางในการต่อสู้ทางกฎหมาย ดาวราหูในราศีเมษเป็นช่วงที่คนราศีพิจิกต้องต่อสู้ปัญหาอุปสรรค ยิ่งสู้ยิ่งประสบความสำเร็จ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เหมาะกับการเริ่มคิดลงหลักปักฐาน ซื้อบ้านที่ดินรถยนต์ หรือสร้างหนี้สินในระยะยาว สามารถวางแผนในการบริหารจัดการหนี้สินได้ดี สิ่งที่ต้องเตือนคนราศีพิจิก ในเรื่องที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้ คือ ดาวราหูเป็นตัวแทนเรื่องของครอบครัว บ้านที่ดินรถยนต์ เข้าสู่มุมอริกับดวงชะตา ต้องระวังปัญหาที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยของคนราศีพิจิก อาจถึงเวลาต้องเสียตังค์ซ่อมแซม การซื้อใหม่ การสร้างภาระหนี้สินใหม่ในระยะยาว แต่คนราศีพิจิกสามารถรับมือกับปัญหาหนี้สินครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้ บางคนถึงเวลาที่ต้องซ่อมบ้าน ซ่อมรถ หรือเกิดอุบัติเหตุในการเดินทาง ดังนั้นต้องระวังในเรื่องของการเดินทางให้ดี ขอให้วางแผนเรื่องของการทำประกันภัย การใช้ยานพาหนะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง อีกประการหนึ่งคือการเกิดปัญหาความขัดแย้งของคนในครอบครัว ซึ่งจะสร้างความวิตกกังวลใจให้คนราศีพิจิก เช่น ปัญหาในเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน ญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย เกิดการขัดแย้งความคิดเห็นไม่ตรงกันของสมาชิกคนในครอบครัว คนในบ้านทะเลาะกัน หรือคนในครอบครัวสร้างปัญหาและนำพาความเดือดร้อนใจมาให้ สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตานั้น เนื่องจากดาวราหูหมายถึงเงา จึงควรทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เช่นการถวายปัจจัยเป็นค่าไฟถวายวัด การถวายหลอดไฟ หรือการทำบุญที่ให้แสงสว่าง ทำบุญเกี่ยวข้องกับการให้ทุนการศึกษา หาโอกาสไปถวายพระพุทธรูป หรือบูชาพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหูที่วัดโพธิ์เป็นต้น